นะคะวันนี้เราจะ ไป จิ่วจ้ายโกวกันนะคะ อ่ะโบกไม้โบกมือมาเยอะหน่อย นี่วันนี้มากับน้องสาวนะคะ เดินไปกิโลกว่าๆเพื่อจะไปขึ้นรถนะคะ ไปค่ะ เข้าแถวขึ้นรถนะคะ ที่เที่ยวจุดแรกของจิ่วจ้ายโกวนะคะ เป็นน้ำตกซึ่งยังจำชื่อไม่ได้ค่ะว่าเป็นน้ำตกอะไร เดี๋ยวเราเดินลงไปดูข้างล่างกันเลยนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนสำหรับจุดพักจุดแรกของเรา คงได้ยินเสียงน้ำตกอยู่นะคะ นี่ค่ะ อ่ะน้องสาว น้ำตกอะไรนะ
诺日朗。
โลนือล่ะ จำชื่อไว้นะคะ โลนือล่ะโอเคครับ โอ้กว้างกว้างอยู่นะคะเนี่ย ไปถึงนู่นเลย โอ้กว้างกว้างค่ะกว้างโลลือล่ะ โลลือล่ะจิวใจโกค่ะ ชื่นชมบรรยากาศน้ำตกจากอีกมุมหนึ่งนะคะ กว้างกว้างกว้างสวยงามค่ะ มีละอองไอน้ำน้อยๆด้วย น้ำตกไม่ได้มีแค่ตรงนั้นนะคะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ โอ้ ยาวค่ะ น้ำตกยาวยาวยาวและยาวมาก นะคะ โอ้โห เป็น100 เมตรแน่นอน มี100 เมตรนะคะสำหรับน้ำตกที่นี่ นะคะ ตรงนั้นคงเป็นจุดสุดท้ายของน้ำตกนี้นะคะ ทะเลสาบกระจก อุทยานจิวใจโกนะคะ นี่มันเป็นกระจกจริงๆอะค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย มันสะท้อนน้ำ อันนี้คือมุมสะท้อนน้ำนะคะ แล้วก็ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว วิวสวยมากถึงมากที่สุด เนี่ยค่ะ มันสะท้อนจริงๆนะคะเนี่ย สวยงาม ทะเลสาบที่สองนะคะของจิวใจโก น้ำใส ไม่รู้มองเห็นต้นไม้ข้างล่างไหมนะคะนะ มันสะท้อนค่ะมุมสะท้อนอีกแล้ว นะคะทะเลสาบกระจกอีกหรือเปล่า ไม่ทราบว่าทะเลสาบเดียวกันหรือเปล่านะคะอาจดูมุมรอบๆค่ะอันนี้อีกโซนหนึ่ง อีกมุมหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบค่ะ นี่ค่ะก็สะท้อน สวยเหมือนเดิมใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ แต่ยังไม่เยอะมาก ค่ะตรงนี้คือทะเลสาบนกยูงนะคะ เมื่อกี้เราลงไปถ่ายข้างล่างมาแล้ว บริเวณตรงนู้นนะคะที่เราไปถ่ายมา น้ำใสมาก มาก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  จิ่วจ้ายโกวประเทศจีนค่ะวันนี้ 13 ตุลา 2566 นะคะ ธรรมชาติสวยงามเสมอ สวยมากมาย ตรงนี้คือทะเลสาบแพนด้านะคะ ไปตรงไหนก็สะท้อนน้ำไม่ว่าจะทะเลสาบอะไร เดี๋ยวเราลงไปดู น้ำตก มีหมอกอยู่ข้างบนนะคะ ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ไปค่ะ บริเวณรอบๆของทะเลสาบหมีแพนด้านะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูน้ำตกกัน ค่ะเรากำลังเดินลงไปที่ น้ำตก นะคะที่เมื่อกี้เราเดินขึ้นมาจะเห็นว่า คนเยอะมากมายดูวิวไปแล้วกันนะคะดูวิวไป บริเวณนี้คือ บริเวณของน้ำตกหมีแพนด้านะคะที่เราเดินขึ้นมาแล้วเราก็กำลังจะเดินลงไปค่ะ ดูวิวไปสวยๆ ทะเลสาบไม้ไผ่นะคะตอนนี้แดดออกแล้ว โอ้หมอกเห็นหมอกไหมเอ่ยแล้วก็ยอดเขาก็มีหิมะอยู่นะคะ อันนี้บริเวณทะเลสาบไม้ไผ่ เดี๋ยวเราลองจะลงไปดูน้ำตกนะคะ น้ำก็ใส วิวก็ สวยมากๆค่ะ ตรงนี้คือน้ำตกแพนด้านะคะ ต่อมาจาก ทะเลสาบแพนด้าค่ะ ก็ เนี่ยค่ะบริเวณของน้ำตกนะคะ ยาวไปถึงตรงนู้นเลย พร้อมกับบรรยากาศ หมอกด้านบน ทะเลสาบหมีแพนด้าค่ะ เรามาเจอเขาแต่งตัวถ่ายรูปกันนะคะ เราไม่ต้องเข้าเฟรมของเขาก็ได้ เราก็ดูวิว โอ้แดดออกนะคะ แดดออกคือวิวสวยมาก นี่ค่ะ ตำนานไซอิ๋ว กับน้ำตก ที่แดดสวยงามแล้ว สองสาม ตอนนี้เรากำลังเดิน เพื่อไปขึ้นรถนะคะ แล้วก็ไปทานข้าวกัน อีกนิดเดียวขึ้นรถทานข้าวค่ะ โอเค ทานน้ำนะคะที่ไหลลงมาจากข้างบน น้ำแรงทีเดียว ทานน้ำนะคะไหลจากเมื่อกี้นี้ลงไปทางด้านล่างค่ะ บริเวณจุดพักรับประทานอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับประทานอาหารตรงนี้เป็นบุฟเฟ่ ของอุทยานค่ะ ไปค่ะ ร้านค้าบริเวณที่เรารับประทานอาหารนะคะ สินค้าพื้นเมืองค่ะ แต่ว่าทุกๆร้านก็จะ คล้ายๆกันตรงนี้เขามาม่านะคะ ใครที่ไม่เข้าไปกินในศูนย์อาหารก็ ต้มมาม่ากินแถวนี้ได้เลย ส่วนร้านก็คล้ายๆกันค่ะ ไปค่ะเราไปรอข้างนอกดีกว่า นะคะ นี่ค่ะขายมาม่าอยู่ตรงนี้นี่เอง เห็นไหมคะ ใครที่ไม่ไปกินก็ ชงมาม่าตรงนี้ได้เลย ทะเลสาบยาวนะคะ ที่เห็นบนนั้นเป็น หิมะบนยอดเขา น้ำสีน้ำเงินสีฟ้า สวย สวยมากมาย บริเวณรอบๆค่ะ ทะเลสาบ
把手放下来，两个手拿道具放胸前，
สวยมากนะคะ
举屁股向左侧，这边。
วิวสวยมาก ทะเลสาบแรดนะคะ ทะเลสาบเล็กๆที่อุดมไปด้วยผู้คน น้ำเป็นสีน้ำเงินมากมายเลยค่ะ เนี่ยทะเลสาบมีแค่เองนะคะนับ1 2 3 4 5หมดแล้วค่ะทะเลสาบมีแค่นี้เองทะเลสาบ แรดครับสีเทอร์ควายสวยงาม ทะเลสาบแรดอีกมุมหนึ่งนะคะ นับ1 2 3 4และ5ค่ะ เต็มแล้ว นะคะ น้ำใส ถ้าใบไม้เปลี่ยนสีจะสวยขนาดไหน ข้างบนเป็นยอดเขาที่ยังมีหิมะอยู่นะคะ สวยสวยสวยมากมาย ทะเลสาบ แรดค่ะ
哦，那样。
หมู่บ้านทิเบตนะคะ ในจิวจ่ายโกว อันนี้เขาคงทำขนม อ๋อทอดแป้งทอดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ โอเค อาหารเย็น ที่โรงแรมที่จิวจ่ายโกวนะคะ อันนี้ หมูสามชั้น อันนี้ข้าวสวย น้ำพริก อะไรสักหลายหลายอย่าง มีมันโถด้วย ทางโน้นนะคะ ที่ขาดไม่ได้เครื่องดื่มไปค่ะทานข้าวกัน